เฮ็ดหยังเฒ่า
ฮะ
ทำอะไรหรือ เฮ็ดหยัง
โอ้ย กะเบิ่งกระเป๋าตังค์นี่ล่ะ
ป๊าด มื้อนี้คือผู้งามปล่อยลอยแท้
ว้าว โอ้ยเนาะ
คือผู้งามแท้มื้อนี้ โอ้ เนื้อหนังมังสา
โอ้ยเนาะ
อันเฒ่า
โอ้ย จักว่าเว้าอีหยังดอกพ่อใหญ่ อันนี้ข้อยละเขินนี่
สิไปงานเลี้ยงรุ่นเด้
เอาไปติล่ะ ข่อยบ่ได้ว่าติล่ะ ว่าแบบนี้อยากได้เงินแม่นบ่
เอ้า ก็จั่งซั่นล่ะเนาะ
เอ้า 100 บาทเอาไปเลยค่ะ
100 เด้
100
<laughs> เจ้าผู้งามเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย ก็งามแล้วเนาะ
เมียบักศักดิ์ชัย เมียบักศักดิ์ชัยกับผู้งาม ผู้งามนี่ เมียบัก ให้ผัว 500
ฮะ
มื้อนี้ให้ผัว 500 เมียบักศักดิ์ชัย
เขาให้ผัว 500 ได้ติเฒ่า
แม่น
โอ้ยเนาะ
เขาสิเบิ่งเด้ว่าถ้าผู้ใดได้เงินมาหลายแสดงว่าผู้นั้นเมียงาม
ว่าซะติเฒ่า เขาให้ 500 ติ
เมียบักศักดิ์ชัยให้ 500
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเฒ่าไป ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก
600
หลายกว่าเขาแล้ว หลายกว่าเขาแล้ว
เออ สิเด้อ
หลายกว่าเขาแล้วเฒ่า
แต่ว่าเจ้าผู้งามอีหลีเด้มื้อนี้
โอ๊ย
อันเมื่อกี้นี่ก่อนหน้ากับบักปักก็โทรมา บักปักโทรมา บักนั้นเมียก็งามเด้
เออ ฟังได้
เมียงาม ให้ 1,000 เมียบักปักให้ 1,000
1,000 เลยติ
1,000 เมียมันงาม บักปักนี่เมียงามกว่าหมู่เลย อยู่อันในกลุ่มเลย สูสีกับเจ้าอะ สูสีกับเจ้าเลย เมียบักปักอะ
โอ้ย เอา
เมียบักปักให้ 1,000 เด้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
<laughs> เออ จังซี่นี่แหม จังซี่ล่ะ จังซี่ล่ะ เฮามันงามอยู่แล้วนะ เฮาสิไปน้อยหน้าเขาบ่ได้เด้
แม่น เฒ่า แม่น
คนผู้งามอยู่แล้วนะ
แม่น เฒ่า แม่น
เมียบักโปกนี่บัดนี้ เมียบักโปกบ่ทันจบเด้เฒ่า เมียบักโปกนี่ ถือว่างามสุดเลย คล้ายๆเจ้านี่แหละ ใกล้เคียง ใกล้เคียง เมียบักโปกให้ 1,500 เมียบักโปกให้ 1,500 โทรคุยกันแล้ว เมียบักโปกให้ 1,500
1,500 แล้วติเฒ่า
แม่น เพราะว่าเมียบักโปกนี่งาม เขาสิสู้กันนะว่าอัน ถ้าผู้ใดได้เงินมาหลาย ผู้นั้นเมียงามหลายนะ แต่ว่าบ่ถึงบ่ให้เงินเมียโปกกับผู้งามอยู่แล้ว หน้าตาดี
1,500 เลยติเฒ่า
1,500
โอ้ย
เมียบักโปกให้ 1,500
เฒ่า
แต่ว่าข่อยก็ว่าเจ้าผู้งามบ่แพ้เมียบักโปกกันเด้
เฒ่า
ฮะ แม่นหยัง
ข่อยมี 300 นึง
300
เบิดเหรอ
เอ้า โอนก็ได้เด้เฒ่า โอนก็ได้ โอนไปทีหลังก็ได้
โอน
เพราะว่าเงินนี่เขาสิมารวมกันแล้วก็มาซื้อหยังกินกันซั่นเด้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย เฒ่า
เออ เมียบักโปก งามสุดเลย 1,500 เมียบักโปก เมียมัน
ขาดอยู่เท่าไหร่เฒ่า 1,200 ติเฒ่า
ก็พูดแล้ว
เออ เดี๋ยวข่อยโอนนำก้นขนาดโอ้ยเนาะ
โอนนำก้นนะเฒ่าเด้อ
เออ
นั่นล่ะ เจ้ามันผู้งามอยู่แล้ว สู้มันได้อยู่แล้ว เมียผู้ใดก็สู้เมียข่อยบ่ได้ดอก
เดี๋ยวข่อยโอนตามไป
เออ โอนมาเด้อ โอนมาเด้อ ข่อยไปกันเด้อ
หวังว่าสิ
เอ๊ะ มันยังมีเมียบัก
ข่อยหวังแล้ว ข่อยหวังแล้วว่าสิบ่มีเมียบักอะไรอีก
เอ๊ะ
เออ ข่อยหวัง
เอาซ้ำนี่แหละค่ะนะ ไปก็ได้กัน
เออ ข่อยหวังไว้คักแล้ว
เอ๊ะ จะมีเมียบักอันนั้นอีกเด้
บักไหนอีก แต่ 1,200 นี่กูจักสิมีใจบ่มีใจ
ไปก่อนครับ ไปก่อนครับ
โอ้ย
พอละ พอละ